กัมมุนา วัตตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวของลุงศิลป์หนุ่มใหญ่วัย 60 ปี แกเป็นที่อิจฉาของบรรดาหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ภายในหมู่บ้าน เพราะว่าลุงศิลป์ผู้นี้แกมีเมียเด็ก เมียของแกชื่อว่าน้องจอย อายุเพียงแค่ 19 ปีเท่านั้นเอง น้องจอยเป็นผู้หญิงที่สวยมาก แถมยังมีหุ่นห้างที่ดียังกะนางแบบอีกด้วย จึงไม่แปลกใจเลยที่บรรดาผู้ชายในหมู่บ้านพากันอิจฉาลุงศิลป์ บางคนก็สงสัยว่าทำไมลุงศิลป์แกมีของดีอะไร ถึงสามารถมัดใจน้องจอยได้ เฮ้ย ไอ้แอด อะไรครับพี่โต้ง เอ็งสงสัยอะไรหรือเปล่าวะ เรื่องอะไรอะพี่ อยู่ดีๆ พี่มาถามผมสงสัยเรื่องอะไรครับเนี่ย ก็เรื่องลุงศิลป์นะสิ ที่แกได้นางจอยคนสวยเป็นเมีย เอ็งไม่สงสัยอะไรเลยหรือไงวะ สงสัยอะไรอะพี่ แกอยู่กินกันมาเป็นปีแล้วว่ะ แหม จะให้นึกฉันก็เสียดายน้องจอยนะเนี่ย หูยนมใหญ่ด้วย ลุงศิลป์แกโชคดีจริงๆ เลยนะพี่โต้งนะ มันโชคดีอะไรแล้ววะ ข้าว่าลุงศิลป์น่ะแกต้องมีอะไรดีแน่เลย หรือไม่งั้นน่ะ แกก็อาจจะทำของทำเสน่ห์ใส่น้องจอยอ่ะ ไม่งั้นน้องจอยอ่ะจะหลงแกหัวปักหัวปำแบบนี้เหรอวะ ฮะ ไอ้แอด อะไรนะพี่ น้องจอยทำยังไงถึงบอกว่าหลงหัวปักหัวปำอ่ะ โธ่ไอ้แอด เอ็งนี่โง่จริงๆ วะ เอ็งเห็นหรือเปล่า วันๆ น่ะ น้องจอยอะคอยขลุกอยู่แต่กับลุงศิลป์น่ะ ไม่ยอมทำอะไรเลย เนี่ย เอาอกเอาใจลุงศิลป์สารพัด ลุงศิลป์อยากจะได้อะไร น้องจอยก็ต้องหาให้ เอ็งดูสิว่า ถ้าแบบเนี้ย ถ้าไม่เรียกหลงเขาจะเรียกว่าอะไรวะฮะ ไอ้แอด โธ่พี่ ก็น้องจอยเป็นเมียลุงศิลป์ เขาต้องเอาใจลุงศิลป์สิ อีกอย่างก็เพิ่งแต่งงานกันได้แค่ปีเดียวอะ แล้วถ้าเกิดว่าน้องจอยไม่เอาใจลุงศิลป์ ไปเอาใจคนอื่นสิครับ ถึงจะแปลกอะพี่โต้ง แหม เอ็งนี่มันจะพูดยังไงดีวะฮะ ไอ้แอด เอ็งนี่มันโง่จริงๆ เอ็งคิดว่าลุงศิลป์แกไหวหรือไงวะ ไหวอะไรอะพี่โต้ง ก็เรื่องอย่างว่ายังไงละวะไอ้แอด เรื่องอย่างว่าอะไรเหรอครับพี่ ไอ้แหมจะอธิบายยังไงดีวะ ฮะ ก็ไอ้เรื่องอย่างว่า ไอ้เรื่องเวลากลางค่ำกลางคืนน่ะ ผัวแก่กับเมียเด็กอ่ะ เขาจะทำอะไรกันน่ะ กลางค่ำกลางคืนน่ะ ฮะ ไอ้แอด เออ จริงด้วยพี่ เออเนาะ ลุงศิลป์แกไหวด้วยเหรอเรื่องอย่างว่าเนี่ย ก็ใช่ไงเล่าไอ้แอด ข้าว่าลุงศิลป์แกไม่น่าจะไหวแล้วว่ะ อายุแก 60 แล้วว่ะ อาจจะ 60 กว่าๆ แล้วก็ได้ โอ้พี่ จริงๆ ด้วยอะเนอะ ผมว่าแบบเนี้ยน้องจอยมีหวังอ่ะ โดนเสน่ห์ยาแฝดแน่เลยอ่ะ ลุงศิลป์แกคงไปจ้างหมอทำเสน่ห์ใส่น้องจอยแน่เลย ไม่อย่างนั้นน่ะ น้องจอยอ่ะ คงจะไม่อยู่กับแกแน่เลยเนาะพี่โต้งเนาะ เห็นไหมเล่า เอ็งเริ่มคิดเหมือนข้าแล้วหรือเปล่าละวะไอ้แอด ครับพี่ ผมเริ่มคิดเหมือนพี่แล้วครับ แต่ว่าอะไรของเอ็งวะ ฮะ ไอ้แอด เราลองไปแกล้งถามแกดูดีหรือเปล่าล่ะครับพี่โต้ง ว่าแกมีดีอะไร ถ้าเกิดทำเสน่ห์จริงๆอ่ะแกทำมากับอาจารย์ไหน ทำไมวะ ก็เราจะได้ไปใช้บริการบ้างยังไงล่ะครับพี่โต้ง ถ้าเกิดว่าหมอดีอาจารย์ดีอ่ะสาวๆสวยๆลูกคนรวยๆในหมู่บ้านนะเยอะแยะมากมายเลย เราก็ถือโอกาสเนี่ยทำเสน่ห์ใส่พวกหล่อนเลยดีหรือเปล่าล่ะครับพี่โต้งเอ้ยแม่เองฉลาดจริงๆเลยเว้ยไอ้แอดสมกับเป็นลูกน้องมือขวาข้าจริงๆแล้วเองคิดว่าเราจะไปหลอกถามลุงศิลป์แกยังไงแกถึงจะบอกอ่ะ โธ่พี่โต้งพี่อ่ะลืมใช่หรือเปล่าล่ะครับ ลืมอะไรวะ ก็ลุงศิลป์น่ะแกชอบกินเหล้าขาวแล้วก็ซื้อเหล้าขาวไปสัก3 ขวดพี่ เอาไปกินกับแกแล้วก็หลอกถามเลยว่าแกมีดีอะไร ถ้าอะไรดีๆแล้วก็ศึกษาเก็บไว้ยิ่งถ้าเกิดเป็นเรื่องทำเสน่ห์ลงหน้าทองเสน่ห์ยาแฝดให้ผู้หญิงรักผู้หญิงหลงแล้วก็ ถ้าเกิดว่าลุงศิลป์แกยอมบอกเราอ่ะพี่มีใช้ไปกว่าครึ่งเลยนะเหล้าขาวแค่3 ขวดอ่ะ ไม่มากไม่น้อยเกินไปเลยนะพี่นะ เออเอาเว้ยถ้าอย่างนั้นเองไปซื้อเหล้าขาวมา3 ขวด เอาตังค์ละครับออกไปก่อนสิวะเหล้าขาวแค่3 ขวดแค่นี้เองออกไม่ได้หรือไงวะฮะโหพี่แผนผมก็วางให้แล้วอ่ะเงินค่าเหล้าอ่ะพี่ออกไม่ได้หรอครับ นี่ไอ้แอด เองออกไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาเก็บเงินที่ข้าข้าเคยหลอกเองหรือเปล่าเล่าโอ้ยพี่โต้งพี่หลอกผมประจำเลยอ่ะพี่หลอกผมตั้งหลายเรื่องนะครับเอ้ยแต่ไอ้เรื่องเนี้ยมันเรื่องคอขาดบาดตายยังไงข้าก็ไม่หลอกมึงเว้ยไปซื้อมา3 ขวดเดี๋ยวมาเก็บตังค์ที่ข้าเว้ย พี่มาเก็บตังค์ที่พี่ทำไมอ่ะทำไมพี่ไม่ให้ตังค์ผมไปเลยล่ะครับตังค์ข้าอยู่บ้านเว้ย ข้าไม่ได้พกมาหรอกเอ็งไปซื้อมาก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ทางนั้นก็ได้พี่แต่พี่ต้องใช้ผมนะ เออพูดมากนะ อ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นซื้อเหล้าแล้วเราก็ไปที่บ้านลุงศิลป์กันเลยนะพี่นะ โอเคเว้ยไอ้แอด และหลังจากที่แอดซื้อเหล้าขาวแล้วไอ้โต้งกับมันก็เดินทางไปที่บ้านของลุงศิลป์เมื่อไปถึงบ้านลุงศิลป์ก็ปรากฏว่าลุงศิลป์แกนั่งอยู่ที่แคร่ใต้ถุนบ้าน เวลานั้นน้องจอยก็ใส่เสื้อคอกระเช้าคอนี่กว้างสุดๆเผยเห็นหน้าอกหน้าใจเต็มๆตาเลยทีเดียว ไอ้โต้งกับไอ้แอดเห็นเข้าถึงกับจ้องตาเขม็งตะลึงงึงงันเลยทีเดียว สวัสดีครับลุงศิลป์สวัสดีครับน้องจอย สวัสดีจ้าพี่แอดพี่โต้ง เอ้ยสวัสดีเว้ยไอ้แอดไอ้โต้งเฮ้ย ลมอะไรหอบเองมาได้วะเนี่ย แล้วหิ้วอะไรอะก้องแก๊งก้องแก๊งมาด้วยอะฮะ อ๋อเหล้าขาวครับลุงศิลป์เหล้าขาว40 ดีกรีของโปรดของคุณลุงเลยครับ <laughs> ไอ้พวกนี้รู้ใจเนี่ยมีแผนอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย นี่เมียจ๋า ไปเอาแก้วเอาน้ำเย็นๆใส่ขันมาให้ผัวนะ ผัวจะกินเหล้ากับเพื่อนรุ่นน้อง
ไว้เพื่อนรุ่นน้องว่าสั้น พี่สินน่ะชอบพูดตลกเหลือเกิน พี่โต้งกับพี่แอดรอแป๊บนะคะ เดี๋ยวจอยอ่ะจะไปเอามาให้
ครับน้องจอยแหมค่อยๆเดินนะครับ พี่เป็นห่วงเหลือเกินน่ะเอ้ยมึงไม่ต้องมาห่วงอะไรเมียกูหรอกเว้ยไอ้แอด เพราะว่าแต่ว่าเองสองคนมาเนี่ย มีธุระอะไรกับข้าวะ
โถลุงอย่าเพิ่งพูดอะไรตอนนี้เลยครับ เดี๋ยวกินเหล้าสักหน่อย ให้คอมันลื่นๆเดี๋ยวค่อยเริ่มบทสนทนาก็ได้ครับลุงศิลป์
แหมเองนี่รู้ใจข้าจริงๆเลยเว้ยเฮ้ยแอดอ่ะถ้าอย่างนั้นก็นั่งก่อน Welcome sit down please และในขณะที่ไอ้โต้งกับไอ้แอดนั่งลงเพียงแค่แป๊บเดียวน้องจอยก็ถือแก้วถือขันมา
ได้แล้วจ้ะผัวจ๋านี่จ้ะแก้วกับน้ำเย็นหวานเจี๊ยบ
แหม เมียจ๋านี่ออดอ้อนฉอเลาะดีเหลือเกินอ่ะ ไปทำกับแก้มมาสักอย่างสองอย่างนะ เอาเป็นแกงไก่แล้วก็ต้มยำสักถ้วยก็แล้วกันเอาเผ็ดอย่างหนึ่งส่วนต้มยำนี่เอาไว้ซดให้มันคล่องคอหน่อย
จ้าผัวจ๋าเดี๋ยวเมียไปทำให้เลยจ้า
ดีมากทำอร่อยอร่อยนะจ๊ะเมียจ๋า
ได้เลยจ้ะผัวจ๋า
ไอ้โต้งกับไอ้แอดได้ยินบทสนทนาของลุงศิลป์กับน้องจอย มันก็นึกหมั่นไส้แล้วก็อิจฉาไปในตัวด้วย ไอ้โต้งลินเหล้าให้กับเจ้าที่เป็นหนึ่งเป๊กหลังจากนั้นก็ลินเป็นเป๊กแก่ๆให้ลุงศิลป์ ลุงครับ ชุดแรกลุงเป็นคนเดินทางเลยนะครับเฮ้ยได้เว้ยเดี๋ยวข้าขับเองพวกเองซ้อนท้ายดีๆก็แล้วกันเว้ยมาส่งมาได้แล้ว ไอ้โต้งส่งแก้วเหล้าขาวให้ลุงศิลป์ลุงศิลป์ยกขึ้นสาดลงลำคอทันที อัก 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 โอ้ย แหมบาดคอดีเหลือเกินเว้ยไอ้โต้งไอ้แอดเอา พวกเองชุดกันบ้างเว้ย แหมขนหัวลุกเลยทีเดียวว่ะ เป็นไงบ้างครับลุงอร่อยหรือเปล่าครับ แซ่บอีหลีเว้ยเอา กินเหล้าไปก่อนเว้ยเดี๋ยวกับแก้มรอเดี๋ยวให้เมียข้าทำมารับรองว่าต้มไก่กับแกงเผ็ดชุดเนี่ยอร่อยจนพวกเองลืมไม่ลงแน่นอนเลยเว้ยไอ้โต้งไอ้แอด
ครับลุงแหมถ้าได้กินฝีมือเมียลุงเนี่ยคงสุดยอดเลยนะครับ
เอ้ยรอเดี๋ยวเว้ย และสักครู่ต่อมาน้องจอยก็เดินมาพร้อมกับกับแกล้มสองอย่าง
ได้แล้วจ้ะผัวจ๋ากับแก้มแสนอร่อยผัวอยากจะให้เมียทำอะไรอีกหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่ต้องละ ขึ้นไปดูทีวีบนบ้านได้เลยเดี๋ยวข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวผัวจัดการเอง
ได้เลยจ้ะผัวจ๋าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเมียขึ้นไปบนบ้านก่อนนะจ๊ะ
แหมออดอ้อนฉอเลาะเหลือเกิน เดี๋ยวคืนเนี้ยพี่จะ take care ให้แจ่มๆเลย <laughs> หลังจากนั้นคนทั้งสามก็นั่งกงเหล้ากันอยู่พักใหญ่ จนเวลาผ่านไปถึง2 ทุ่มกว่าๆเห็นจะได้ บรรยากาศก็เริ่มดี คนทั้งสามก็เริ่มจะได้ที่แล้ว ไอ้โต้งจึงเริ่มบทสนทนาที่มันสงสัย ลุง ผมมีเรื่องอยากจะถามลุงนะครับลุงศิลป์ เอ้ยถามข้าเรื่องอะไรวะ ถามบอกให้ถามตั้งแต่ทีแรกนี่เริ่มเมาแล้วด้วย มึงถามมาเดี๋ยวพูดจาไม่รู้เรื่อง โถลุง แค่นี้ยังไม่เมาหรอกครับ อ้าวมึงจะถามอะไรก็ถามมาเลยเว้ย ลุง ถ้าฉันถามลุงอ่ะ ลุงอย่าโกรธฉันนะ ไม่โกรธเว้ย เรื่องดีเปล่าอ่ะ ถ้าไม่ดีอ่ะอาจจะโดนนักแข้งข้าได้ ก็ดีไม่ดีลุงพิจารณาเอาแล้วกัน แต่พวกฉันเนี่ยสงสัยเหลือเกินลุง เรื่องอะไรวะ อย่าชักช้าถามมาได้เลยเว้ย ลุง ฉันถามอะไรลุงอย่างนี่ เอาแบบชัดๆเลยนะลุงนะ ลุงอะมีดีอะไรอะน้องจอยถึงเอาลุงมาทำผัว <laughs> ก็ข้าหล่อยังไงแล้ววะ ไอ้โต้งไอ้แอด เอ็งดูดีๆดิข้าหล่อ น้องจอยก็เลยมาหลงรักข้ายังไงแล้ววะ โธ่ลุง เอาจริงๆสิครับ ทำไมลุงถึงมัดใจน้องจอยเขาได้อะ น้องจอยนี่เขาสวยระดับจังหวัดเลยนะครับลุง เมื่อก่อนนะผมจำได้เลย ตอนน้องจอยอ่ะขึ้นสาวใหม่ๆ อายุ17 16เนี่ย ประกวดอะไรก็ได้ทั้งนั้นเลยอ่ะ นพมาศมั่ง นางสงกรานต์มั่ง ประกวดนางงามข้าวหลาม นางงามบ้าจ่าง นางงามขนมเปี๊ยะอะไรก็แล้วแต่ได้หมดเลยอ่ะ สวยขนาดเนี้ย ลุงก็แก่ขนาดนั้นน่ะ ลุงอย่าโกรธฉันเลยนะ ฉันถามจริงๆ ลุงไปทำอีท่าไหนถึงเอาน้องจอยมาทำเมียได้เนี่ย แหม ถ้าจะพูดไปเรื่องมันก็ยาวนะเว้ยไอ้โต้งไอ้แอด ลุงทำเสน่ห์ใช่หรือเปล่าเนี่ย ลุงไปจ้างหมอผีทำเสน่ห์ฝังลูกฝังรอยให้น้องจอยมารักมาชอบลุงหรือเปล่าครับ ลุงตอบผมได้เลย ไม่ต้องอายหรอก ไอ้เรื่องอย่างเงี้ยผมเองก็อยากจะรู้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าวิธีเนี้ยมันได้ผลจริงๆอ่ะ ผมก็อยากจะทำมั่งลุงนะ สาวๆสวยๆในหมู่บ้านเราเยอะแยะเหลือเกินลูกคนรวยๆทั้งนั้นน่ะ ผมอยากจะได้มั่งครับลุง เอ็งเข้าใจผิดหมดแล้วเว้ย ไอ้แอด ไอ้โต้ง ข้าไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย แล้วเป็นยังไงลุง เอาละ พวกเอ็งฟังดีๆนะเว้ย ข้ากับพ่อแม่ของน้องจอยเนี่ย เป็นเพื่อนกันเว้ย เอ๊ะ เป็นเพื่อนได้ไงอ่ะ น้องจอยเพิ่งจะอายุ19 ปี ลุง60แล้วอ่ะ ลุงอ่ะเป็นรุ่นตาน้องจอยเลยนะ
แล้วลุงจะให้น้องจอยอ่ะพ่อแม่เขาจะเป็นเพื่อนลุงได้ไงอ่ะลุงก็พูดแปลกๆอ่ะ
ก็น้องจอยเนี่ยพ่อกับแม่อายุเยอะ น้องจอยเนี่ยเกิดที่หลังเขาเรียกว่าลูกหลงเว้ย เด็กที่เกิดมาตอนพ่อแม่แก่เขาเรียกว่าลูกหลง
แล้วไงต่อลุง
ทีเนี้ย ตอนน้องจอยเกิดมาใหม่ๆเนี่ยประมาณสัก 7-8 ขวบเนี่ยแม่ก็ดันมาชิงตายซะก่อน น้องจอยก็เลยอยู่กับพ่อเพียงแค่2 คนเว้ย
ฮะ อยู่กับพ่อแค่2 คน ลุงอย่าบอกนะว่าพ่อของน้องจอยอ่ะเดสมอลเล่แล้วอ่ะ
ใช่เว้ย น้องจอยตอนอายุ18 ปีอ่ะ พ่อก็ดันมาป่วยตาย
ตายด้วยโรคอะไรลุง
พิษสุราเรื้อรังเว้ยพวกเอ็งอ่ะระวังให้ดีอ่ะ กินเหล้าขาวมากๆอ่ะระวังตับจะแข็งตายเหมือนพ่อน้องจอยนะเว้ย
โอ้ยลุง ลุงช่างกล้าพูดนะครับ ลุงก็กินกับพวกผมอ่ะถ้าตายเรา3 คนก็ตายด้วยกันนะครับลุง
นี่ลุง ลุงอย่าเพิ่งนอกเรื่องลุงต่อก่อนดิครับ แล้วพ่อน้องจอยตายไปแล้วอ่ะ น้องจอยเขาว่าไงอ่ะ เอ้ยน้องจอยจะว่าไงได้แล้ววะแต่ข้าเที่ยวไปมาหาสู่ที่บ้านน้องจอยอ่ะก็ตั้งแต่น้องจอยเกิดมานั่นละเว้ย ไปมาหาสู่เรื่อยมามันก็เกิดเป็นความคุ้นชินน่ะ ก่อนพ่อจะตายอ่ะ ก็ได้สั่งเสียข้า ให้ข้าดูแลลูกเขา
แล้วไงต่อลุง
วันนี้ไงข้าก็เอามาดูแลนี่ไง
อ่ะ ลุงเอามาทำเมียเลยเหรอ แล้วน้องจอยเขายอมเหรอครับ
ไม่เว้ย ทีแรกอ่ะข้าก็เอามากะมาเลี้ยงดูนี่แหละ อยากให้เป็นลูกเป็นหลานเอ้ย ข้าเล่าให้เองฟังแล้วอ่ะเองห้ามไปเล่าให้ใครฟังต่อนะเว้ยพวกเองไม่อย่างนั้นนะข้าเสียเลยนะเว้ย
ครับลุง ลุงเล่ามาเถอะครับ เรื่องของลุงนี่น่าสนใจเลยจริงๆ พ่อเขามาฝากไว้แล้วไงต่อครับ
เสร็จแล้วทีเนี้ยก็อยู่กันไปอยู่กันมา ข้าก็เกิดรักกันเว้ย
ฮะ รักกัน <laughs> ลุงพูดจาตลกเหลือเกิน น้องจอยจะมารักลุงได้ยังไงครับลุง60แล้วนะ
ก็ไม่รู้ ข้าก็ไม่รู้ ว่าทำไมน้องจอยถึงรักข้า ข้าถามน้องจอยทุกครั้งอ่ะ น้องจอยก็บอกว่าข้าหล่อยังไงเล่าอย่างที่ข้าบอกพวกเองอ่ะว่าข้าหล่ออ่ะข้าไม่ได้พูดเล่นนะน้องจอยอ่ะพูดแบบนี้จริงๆ
โถลุงใครจะไปเชื่อลุงอ่ะลุงพูดแบบนี้เล่นเอาตลกอ่ะลุงทำเสน่ห์น้องจอยก็บอกมาเถอะ
และในขณะที่คนทั้งสามกำลังคุยกันอยู่ น้องจอยก็ได้ยินเรื่องราวทั้งหมด เธอจึงพูดขึ้นมาว่า พี่โต้งพี่แอด พี่อยากรู้จริงๆเหรอจ๊ะว่าทำไมฉันจึงแต่งงานอยู่กินกับผัวฉันน่ะ อุ้ย น้องจอย ได้ยินพอดีเลย โถน้องจอยอย่าโกรธพี่เลยนะ พี่ถามก็เพราะว่าพี่อยากรู้จริงๆ พี่ไม่ได้มีความคิดจะดูถูกน้องจอยอะไรเลย ก็ที่พี่บอกว่าผัวฉันทำเสน่ห์ใส่ฉันยังไงล่ะ ไม่เรียกว่าดูถูกหรือไงพี่ ฉันรักผัวฉันด้วยใจจริงนะ แล้วพี่มาพูดแบบนี้ฉันก็เสียหายนะสิ ผัวฉันนะถ้าเกิดใครรู้ว่ามันทำเสน่ห์อย่างที่พี่พูดอ่ะ ก็ยิ่งจะเสียหายเข้า พี่เอาเหล้าขาวแค่3 ขวดมาล้วงความลับของครอบครัวฉันแบบเนี้ย มันไม่แฟร์นะจ๊ะพี่โต้งพี่แอด โอ้ย แหม พี่ขอโทษนะ น้องจอย ต่อไปพี่จะไม่ถามก็ได้ พี่ขอโทษจริงๆ น้องจอยอย่าถือโทษโกรธพี่สองคนเลยนะ ไม่เป็นไรจ้ะพี่ พี่สองคนเมาแล้วอ่ะฉันก็รู้ แต่เนี่ยฉันจะบอกให้ ถ้าพี่สองคนยังอยากรู้อยู่หรือเปล่าอ่ะ อยากรู้สิน้องจอย พี่อยากรู้ อยากรู้ว่าทำไมน้องจอยอ่ะถึงมาอยู่กินกับลุงศิลป์ผู้ชายรุ่นราวคราวตาได้อ่ะ นี่ฉันจะบอกให้นะพี่ พี่โต้งพี่แอด แล้วก็ผัวฉันเนี่ย พี่รู้หรือเปล่าว่ามีอะไรที่แตกต่างกัน พี่รู้ไหมว่าพี่สองคนน่ะแตกต่างจากผัวฉันตรงไหน แตกต่างยังไงอ่ะอ๋อ ก็พวกพี่หนุ่มกว่าแล้วก็หล่อกว่าใช่หรือเปล่าเล่าน้องจอย อันนั้นก็ถูกนะพี่ฉันไม่เถียงเลยว่าพวกพี่อ่ะหล่อกว่าแล้วก็หนุ่มกว่าผัวฉัน แต่มีอย่างหนึ่งที่พวกพี่ไม่มี อะไรอะน้องจอย ผัวฉันอายุ60แต่ผัวฉันน่ะยังตั้งอกตั้งใจตั้งหน้าทำมาหากินขยันทำมาหากินทำงานงกงกงกไม่เคยปิปากบ่นเลยสักคำหนึ่ง และพี่รู้หรือเปล่าว่าที่ฉันเอาอกเอาใจผัวฉันสารพัดไม่ว่าผัวฉันอยากจะได้อะไรฉันต้องหามาให้เนี่ยเพราะว่าฉันสงสารผัวฉันและฉันก็รักผัวฉันมากด้วยผัวฉันทำงานเหนื่อยฉันนะคนเป็นเมียนอกจากจะช่วยทำงานแล้วอ่ะฉันยังจะต้องปฏิบัติรับใช้ผัวฉัน ฉันทำทุกอย่างนั่นแหละจ้ะพี่เพื่อให้ผัวฉันมีความสุขอ่ะ และพี่สองคนละจ๊ะวันๆทำอะไร กินเหล้าเมายางานการพี่สองคนก็ไม่ยอมทำดีว่าพ่อแม่ของพี่รวยนะจ๊ะ พี่ถึงพอจะอยู่กันได้นี่ถ้าหากว่าพ่อแม่ของพี่เป็นพวกหาเช้ากินค่ำฉันอยากจะรู้ว่าพี่สองคนน่ะ ยังจะงอมืองอตีนอยู่ได้หรือเปล่า โอ้ยน้องจอยพูดขนาดนี้เลยอ่ะโหยไม่เกรงใจพี่เลยแหมไม่สงสารพี่เลยอ่ะ
พี่อย่าโกรธฉันเลย พี่โต้ง ความรู้สึกมันก็เหมือนกับที่พี่ถามผัวฉันนั่นแหละ ว่าฉันคิดยังไงอ่ะ ถึงมายอมเป็นเมียคนแก่อะ พี่รู้หรือเปล่าว่าฉันรักผัวฉันมาก ทีแรกอ่ะฉันก็ไม่รู้สึกอะไรหรอก แต่ด้วยความดีที่ผัวฉันทำนะพี่ ฉันถึงใจอ่อน และจากความใจอ่อนนี่แหละ มันก็กลายเป็นความรัก และความรักของฉันก็บริสุทธิ์ด้วยนะพี่นะ เอ้ย มันจะบริสุทธิ์ได้ยังไงอ่ะ ผัวน้องจอยแก่เหลือเกินแล้วอ่ะ พี่ไม่มีหูฟังเหรอจ๊ะพี่ ฉันก็บอกแล้วยังไง ว่าฉันน่ะแพ้ความดีของเขา ถึงเขาจะอายุมากแต่เขาก็เป็นคนดี พี่ลองคิดดูนะ ว่าถ้าเกิดว่าพี่อ่ะเป็นผู้หญิง ระหว่างพวกพี่กับผัวฉันน่ะ พี่จะเลือกใคร หลังจากที่ได้ฟังน้องจอยพูดอย่างนี้ ไอ้โต้งกับไอ้แอดถึงกับเงียบ มันสองคนเงียบกริบเงียบเป็นเป่าสากเลยทีเดียว คงจะคิดได้แล้วครับ ว่าตัวเองนั้นเป็นคนขี้เกียจสันหลังยาว งานการไม่ยอมทำก็คงจะถูกอย่างที่น้องจอยพูด เป็นใครก็คงไม่เลือก เพราะถ้าหากว่าถึงแม้ว่าไอ้โต้งกับไอ้แอดจะยังหนุ่มแล้วก็ยังหล่อ แต่ถ้าเกิดว่ามีลูกมีเมียก็คงจะหาเลี้ยงไม่ได้ อย่างที่น้องจอยพูดเอาไว้ไม่มีผิด เป็นยังไงบ้างล่ะพี่สองคนเงียบเลยอ่ะ น้องจอยแม่ พูดซะพี่ส่างเลยอ่ะ จริงอ่ะน้องจอย อย่างที่น้องจอยพูดอ่ะ พูดถูกทุกอย่างเลย พี่สองคนไม่ยอมทำงานทำการอะไรอ่ะ วันๆน่ะ กินแต่เหล้าเมายาอย่างที่น้องจอยพูด นี่ถ้าเกิดว่ามีลูกมีเมียก็ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียยังไง พี่สองคนยอมรับเลยว่า อิจฉาลุงศิลป์มากเลย ลุงศิลป์น่ะได้ครอบครองหัวใจของน้องจอย น้องจอยอ่ะเป็นผู้หญิงที่เรียกว่าสวย ครบเครื่องเลยทีเดียว ผู้ชายทุกคนก็ต่างอิจฉา แต่พี่รู้แล้วล่ะ น้องจอยเลือกคนไม่ผิดหรอก ลุงศิลป์น่ะเหมาะสมที่จะเป็นผัวน้องจอยที่สุดในโลกแล้ว ลุงศิลป์คู่ควรจริงๆ ที่ได้เป็นผัวน้องจอยอ่ะ เป็นไงบ้างล่ะ เจอเมียข้าเทศไปชุดใหญ่อ่ะ เป็นยังไงบ้าง ดีครับลุง ผมบอกตรงๆเลยว่า เปิดโลกผมได้มากเลย เมื่อก่อนน่ะ ผมคิดแต่ว่าถ้าบ้านมีฐานะ พ่อแม่รวย เดี๋ยวผู้หญิงก็คงจะมาสนใจเองอ่ะ นี่ผมคิดได้เลยลุง ถ้าเกิดว่าพ่อแม่ผมตายไปเนี่ย ผมก็คงจะขายที่ขายทาง ใช้เงินทองที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้จนหมด คงจะไม่มีปัญญาหาเพิ่มแน่เลย สุดท้ายก็คงไม่เหลืออะไรต้องอาศัยวัดอยู่อะลุง แม่เอ็งมาวันนี้นี่ ได้ความรู้นะเว้ยไอ้โต้งนะไอ้แอด ครับลุง ได้ความรู้มากเลยอ่ะ ผมนี่ส่างเมาเลย บอกตรงๆเลยว่าต่อไปเนี่ย เรื่องเหล้าเรื่องยาเนี่ยก็คงยังไม่เลิกหรอก แต่ว่าจะเพลาๆอ่ะลุง แต่ว่าจะตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินแล้วอ่ะ ผมก็ 21 พี่โต้งก็อายุ 25 แล้วอ่ะ ผมสองคนยังไม่เป็นโล้เป็นพายเลยลุง ขอบคุณลุงมากๆเลย เนี่ย น้องจอยพี่ขอบคุณน้องจอยมากๆเลยนะ ที่อุตส่าห์พูดเตือนสติพวกพี่อ่ะ นี่ถ้าเกิดว่าไม่สงสัยเรื่องลุงศิลป์เนี่ย เราสองคนก็คงจะโง่ไปอีกนานเลยเนาะพี่โต้งเนาะ ใช่เว้ย โอ้ ยังไงก็ขอบคุณลุงมากๆนะครับลุงศิลป์ที่อุตส่าห์ให้ความรู้ แล้วก็ไม่ถือสาฉันสองคนอีกด้วย ไม่เป็นไรเว้ย เอาละ เอ็งสองคนก็เปรียบเสมือนลูกเหมือนหลานข้า คิดใหม่ทำใหม่นะ ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน อย่าคิดว่าผู้หญิงทุกๆคนน่ะ เขาจะใจง่าย อย่าคิดว่าผู้หญิงทุกคนเขาจะรักสบายนะ เขาไม่ได้เป็นอย่างนั้น ผู้หญิงทุกคนเนี่ยต้องการหลักฐาน ต้องการฐานะความเป็นอยู่ที่ดี ไม่มีใครเขาอยากลำบากหรอก ไม่ใช่ว่าหล่อ ไม่ใช่ว่ารวย แล้วผู้หญิงเขาก็จะเอานะ ผู้ชายที่มีความรับผิดชอบ ผู้ชายที่มีความเป็นหัวหน้าครอบครัวต่างหาก สู้อุตส่าห์มานะบากบั่นทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว ทำทุกอย่างได้เพื่อลูกเพื่อเมีย ผู้ชายแบบนั้นล่ะ ถึงจะมีสิทธิ์เป็นหัวหน้าครอบครัว มีสิทธิ์ที่จะพาผู้หญิงเข้ามาร่วมทุกข์ร่วมสุขได้ จำไว้นะ ไอ้โต้ง ไอ้แอด ครับลุง ขอบคุณมากๆเลยครับ เรื่องราวเนี้ยผมจะไปเล่าให้ทุกๆคนฟังด้วย ทุกคนน่ะเขาคิดว่าลุงอะทำเสน่ห์ยาแฝดใส่น้องจอย แต่ทุกวันเนี้ยผมรู้แล้วครับ ขอบคุณมากๆนะครับลุงศิลป์ นี่แหละครับท่านผู้ฟัง เรื่องราวของลุงศิลป์กับน้องจอย คู่ชีวิตที่ทุกคนพากันอิจฉา แต่ท้ายที่สุดคู่ของลุงศิลป์และน้องจอย ก็คือคู่ผัวตัวเมียที่เหมาะสมกันที่สุดด้วยประการทั้งปวงครับท่านผู้ฟัง ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ